นี่แหละค่ะ ความสุขของคนต่างแดนคือได้กินของบ้านๆเฮาเนี่ยค่ะ บ่ได้ต้องการหยังค่ะ บ่ได้ต้องการสตงสเต็ก เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ครัวอีสานกับแม่บ้านอังกฤษสิพาสุกูสุคนมากินนะคะ ตำบักถั่วค่ะ ใส่บักกอกนัวๆค่ะ แล้วก็ทีเด็ดเราก็คือ ปลาช่อนแดดเดียวค่ะ มาไกลนะคะ มาไกล มาจากบ้านเฮาเลยค่ะ ที่ขาดบ่ได้ก็คือข้าวเหนียวค่ะ เต็มติ๊บคือเก่าค่ะ มา มา มาค่ะทุกคน ก่อนสิมากินกันก็ฝากให้ทุกคนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องครัวอีสานกับแม่บ้านอังกฤษเด้อค่ะเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะคะ มา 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 เบิ่งสิซิมปลาช่อนแดดเดียวเราก่อนนะคะ อุ้ย ความสุขของคนต่างแดนนะคะ ก็คือสิ่งนี้แหละค่ะ <laughs> แซ่บ บีบบักนาว นัวมาก บักกอกค่ะ ส้มดี แซ่บ คือแซ่บมาก จ้ำน้ำ นี่แหละค่ะ ความสุขของคนต่างแดนคือได้กินของบ้านๆเฮาเนี่ยค่ะ บ่ได้ต้องการหยังค่ะ บ่ได้ต้องการสตงสเต็ก เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม ปลาตัวหนึ่งนี่คันก็สิปั้นข้าวก็หมดหลายปั้นอยู่เลยค่ะ กินได้อีกค่ะ
วันนี้มีแดดค่ะ ก็เลยแจ้งๆ แซ่บมาก ข้าวหมดเคิ่งติ๊บแล้วค่ะ หยุดไม่อยู่ ปลาช่อนแดดเดียว แซ่บมาก ค่ะ เนื้อปลาช่อน ปลาค่อตัวน้อยๆ ไหมคะ แซ่บมาก นี่ค่ะ ข้าวหมดเคิ่งติ๊บ โอเคค่ะ กินได้อีกคาบหนึ่งพุ้นนะคะ นะ เยอะแยะเลยค่ะ ก็คือว่าแหละค่ะ ปลาตัวหนึ่งนี่หมดข้าวไปสามปั้นค่ะ หมดสามปั้นอีหลีค่ะ โอเคนะคะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ